พี่น้อง ขันสดๆเลยขันสดๆเลย
แม่ก็ซื้อ6,000ไว้ไหว้พระพรุ่งนี้ ตอนนี้
เขามุ่งอย่างโอ้ดอกไม้
ไปนิดาเขาเด้อเดี๋ยวเมื่อ ไปนิดา
ยังบอกว่าเว้ยใช่
ถ่ายรูปนะจ๊ะ
น้องข้าวฟ่าง
3 2 1
เมื่อนี้บ่ได้ล่ำนั่งล่ำถนนคนเดินเขมราฐ
สวยยัง สวยยัง
ว่าเดี๋ยวครับ แต่ว่าจะถามว่าทั้งหลังนี่นะเป็นสีแดงดีเป็นยังเห็นอยู่ว่ะ เบิ่งว่าเห็นเด้อแม็กแดงอยู่ด้วยล่ะว่าเฮียเด้อ มาพี่น้องคนหลายคือเก่า
หลายๆคนหลายคือเก่ามื้อนี้อากาศก็ร้อน แต่ก็บ่ร้อนเท่าเสาร์ก่อนหรอกแหละ เพราะว่ามีลมมื้อนี้มีลม เพราะตอนกลางวันนี่จะแดดแหน่ครึ้มแหน่
อบอุ่นจนร้อน มาพี่น้องครับ
เจเฟิลนะครับเจเฟิลนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ ก็อุดหนุนได้นะครับราคา
อิหยัง
ลายผมนี่มีตัวเดียวนะครับ
ของเล่นเด็กน้อย
ทุกลายมีตัวเดียวนะครับยกเว้นลวดลายนะลวดลายนี่มีกันทุกคน
เออ
ลวดลายนี่มีกันทุกคนนะครับ โอ้ยใช้กันไหนพี่น้องเอาแอร์มาเปิดเลยนะจะเป็นทอน ก็
น้ำลำไยเด้อตัวนี้น้ำลำไย
ดูแลสุขภาพนะครับ น้ำ
โรงแรมสุขสงวน โรงแรมเก่าแก่ในตำนานสมัยแต่ตะกี้
เด้อ
ตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการช่วงวันเสาร์
07เด้อพี่น้อง
ถนนคนเดินครับ
ยักปีแล้ว ตอนนี้6 6 7แล้วโอ้60 ปีพอดีเลย60 ปีครับผม
ท่านแล้ว ตะกี้มาเบิ่งหนังขยายอยู่แถวเนี่ย
ว่าต้องถามเนี่ยตะกี้น้ำท่วมแล้วก็แล่นเล่นพายเรือเล่นอยู่นี่แล้ววะ
เออ แม่น <laughs> เออ
สมัยน้ำท่วมสูงสงวนแต่ว่าเด็กน้อยต่อกันได้เกิดอยู่ครับ
โอ้ <laughs>
โรงแรมสุขสงวนป้ายกับป้ายเดิมเดี๋ยวเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ
ขี่ม้าบวชได้นี่
แม่
สมัยก่อนเนาะ
ทางนี้เป็นทางเห็นอยู่
คือเก่าอยู่เนาะ
นี่แม่นสไตล์ไทบ้านอยู่ครับ
แม่นบ่ล่ะ
มันยืนน้ำเพิ่นอยู่บ่ตอนนั้น
เออ
แม่นแต่ของอยู่บ่
บ่แม่น
60 ปีที่แล้วเลย
นะที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ทุกภาคเลยนะครับ ทางสุรินทร์นะครับก็เคยมา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเขมราฐนะครับเป็น รำ
โอ้ซอยนี่เย็นเว้ย บรรยากาศลมขึ้นมาแต่แม่น้ำโขงเย็นเลยซอย ปลาครับ คือสีเขียวหมดนี่
เปลี่ยนสุด
ฮะ
มื้อนี้เราเปลี่ยนสุดแล้วครับซุมื้อเราใส่แดงมื้อนี้เราใส่เขียวมา
โอ้ มันแม่นเงาะป่าอยู่บ่แนวเนี่ย งอแงะบ่ <laughs>
โอ้สิบแบบแล้วน้องไส้
แม่นหยังล่ะ โอ
หยอดกระปุก
้
จับแต่แล้วบาดนี้เราหยอดกระปุกแล้วแล้วก็จับ <laughs> จานแห้งก็เข้าเยียกว่าเนี่ย
น้ำจวด
เรากินได้ดอกกับเห็นได้ จะถามเราได้เราเอาว่าได้ได้น่ะ เราปาก
เขาว่าเงาะป่าบ้าใบ้แม่นบ่
วันนี้มาใน ชุดสีเขียวครับ สีสติงกับสีเขียวครับ อะไรกับสีเขียว
ที่เรื่องคือซ้ำไหน
แต่ปากเราแดงอยู่ ครับแม่
มุมนี้คนหลายเว้ย
ไปไหนไปไหน
มา
คือเก่าลงที่ไหน
มุมนี้มีหยังน้อคือคนหลายแท้
ย้อนละแม่คนหลายเพิ่นฮ้อน
เออเพิ่นมาเฝ้าอันนั้น
น้ำวนบริสุทธิ์เลยนะ
มาเฝ้าหม้องน้ำหวานน้ำเย็น
มันฮ้อนมันฮ้อนพี่น้อง
บรรยากาศร้อน หม้องน้ำเย็นอยู่ไสคนก็รุมกันอยู่หั้นล่ะพี่น้อง โอ้เสียงหมอลำมื้อนี้ ตึกๆนี่
ทะลุหมองหันมาแล้ว โล่งแน่จักหน่อยแต่ว่ายังหลายอยู่พุ่นไปเบิ่งหมอลำนำกัน
อายอยากขอกล่าวคำทวนความจำรักกันหน่อยหากผู้สาวสำน้อยผู้หายจอยตั้งแต่นั้น
โอ้มันละซ่าอีกแล้ว
ขอบพระคุณหลายๆครับ เจ้าคำหวานกับอายเบายามหัวลมพัดเจ้า ขอบพระคุณหลายๆครับ กลางห่วงเขาของสลอ ปลาปอนป่าซิวซ้อนดินดองดอง หัวใจถูกยิง หลอกกิ่งสิ้นเสืออำไป มานั่งดื่มเบียร์หัวใจ อายเพลีย เมื่อใดได้น้องจะมา อายสาวอยู่เดือคนดี ขอบพระคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ เจ้าไปอยู่สายขอบพระคุณหลายๆครับ
น้องสามวัยลืม
ไปนั่งฟังฟาโลบ่
สัญญา ที่เคยให้ไว้
อ้าว
เมื่องานบ้องไฟที่ว่า น้องนวลจะมา เข้าพรรษาบ้านเฮานี่ก็จนออกพรรษา
โอ้แนวกิน ปิ้งย่าง
ก็ยังไม่เห็นหน้าเจ้า คอยปล่อยเรา เศร้าอยู่ที่ชายแด
บ่ได้บรรยายหยังเลย ฮ้อนหลาย คอแห้ง อ้าคนนี้ก็เก่งคัก ไฟร้อนๆควนตุ้ยๆปิ้งเสย บ่ฮ้อนบ่ ฟาโล
โอ้เดี๋ยวนี้ว่านักเต้นได้
อืม
ผมทุกวันเสาร์พบกันที่นี่นะครับ
เอาไปใส่จักคันอยู่บ่เนี่ย
รถไฟฟ้าบ่
ถนนคนเดินนะครับ
ฮะแม่นอยู่บ่
ดนตรีปันสุขวงฟาโรของเรานะครับผมก็ทุกค่ำคืนวันเสาร์
มันเป็นรถธรรมดานี่บ่
ออกรถ 35,000ราคา700,000
นะครับผม วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์จากพี่บูลนะครับ
ไส
กงกงของเรานะครับยินดีต้อนรับมากนะครับ
เอาบ่จะขั้นบ่ได้ขี่ไปถ่ายคลิปเด้
เป็นบุคคลที่มีน้ำใจดีมากนะครับผม
เออไปนำแน่ซื้อเลยซื้อเลย
บ่ได้ขี่ไปถ่ายคลิปตัว
เออ ฮะ จังหวะดีเด้อเพลง จังหวะดีจังหวะดีจังหวะ
Kurang hidup mataku merah bukannya kurang hidup sedih hatiku karena si jantung hati. เพียงเธอพบทางที่งามสดใส ฉันก็ยินดี ยามใดมืดบดหนทางเจอปัญหา อย่ามัวรอรี คนที่เฝ้าหลงคอยเพื่อนคนนี้ จะคอยวันนั้น เจ็บปวดและร้าวรานเขาวันไหน รอวันเธอกลับมา อาฮะ รอวันเธอกลับมา